สวัสดีครับวันนี้เรามาศึกษาพิจารณาด้วยกันเป็นพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแกพิมพ์นางกวัก เรามาศึกษาพิจารณาด้วยกัน เป็นพระพิมพ์นางกวักของหลวงปู่ดู่วัดสะแกซึ่งองค์นี้ เป็นพระที่ขึ้นพระธาตุ โดยส่วนตัวผมมองคือแบบนี้เป็นพระธาตุที่เหมือนกับที่เคยเอามาให้ดูอะ แต่เม็ดพระธาตุอาจจะหลุดหรืออะไรไปเรามาศึกษากันเป็นพระธาตุประเภทหนึ่งของหลวงปู่ดู่วัดสะแก เป็นการที่ผมมองคือ เป็นการยืนยันว่าพระแบบนี้เป็นพระแท้ของหลวงปู่ดู่วัดสะแก เรามาดูศึกษาพระธาตุแบบนี้ก็เหมือนกับพระธาตุที่ขึ้น บนลูกอมแต่เราจะไม่มองไม่เห็นเป็นเม็ดๆเหมือนกับที่บนลูกอม แต่ผมก็มองคือแบบนี้มัน เราก็ไม่รู้ว่าเป็นพระธาตุหลุดไปหรืออะไรไป เรามาศึกษามาพิจารณาด้วยกัน เป็นพระที่แช่น้ำชามาเรามาศึกษาพระพิมพ์นี้ค่อนข้างจะหายาก เรามาศึกษาพิจารณาด้วยกัน เป็นพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแกเรามาขยายดูพิจารณาดูรายละเอียดต่างๆเรามาศึกษาพิจารณาด้วยกันช้าๆชัดๆดูละเอียดละเอียดเป็นพระ พิมพ์นางกวักของหลวงปู่ดู่วัดสะแกเรามาศึกษาพิจารณาด้วยกัน ช้าๆชัดๆพิจารณาละเอียดละเอียด พิจารณาเนื้อของพระหลวงปู่ดู่วัดสะแกดูช้าๆดูชัดๆพิจารณาละเอียดละเอียด เป็นพระพิมพ์นางกวักของหลวงปู่ดู่วัดสะแก เป็นพระยุคต้นๆของหลวงปู่ เรามาดูเรามาศึกษาพิจารณาด้วยกัน ว่าเป็นยังไงดูกันช้าๆดูกันชัดๆผิวพิมพ์ทรงตำหนิต่างๆของ พิมพ์ของพระหลวงปู่ดู่วัดสะแก พิจารณาช้าๆชัดๆดูเนื้อดูผิว ของพระหลวงปู่ดู่วัดสะแกพอผมขยายใหญ่ๆให้พิจารณาดูกันช้าๆชัดๆละเอียดละเอียด เป็นพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแกพิมพ์นางกวักพิมพ์นี้เป็นพระยุคต้นๆของหลวงปู่ ถือว่าค่อนข้างจะหายากเราเอามาศึกษามาพิจารณาด้วยกัน เรามาดูพระธาตุแบบนี้ถือว่าเป็นพระธาตุแท้ของหลวงปู่ดู่วัดสะแกเรามาศึกษามาพิจารณาด้วยกัน ดูช้าๆดูชัดๆพิจารณาละเอียดละเอียด เป็นพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแก มาศึกษามาพิจารณาด้วยกันดูช้าๆดูชัดๆพิจารณาละเอียดละเอียด คาบต่างๆพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแกเรามาพิจารณามาศึกษาด้วยกันช้าๆชัดๆละเอียดละเอียด เป็นพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแกเรามาขยายมาพิจารณาด้วยกันช้าๆชัดๆศึกษาละเอียดละเอียด พิจารณาด้วยกันช้าๆชัดๆเป็นพระของหลวงปู่ดู่วัดสแกพิมพ์นางกวัก ซึ่งค่อนข้างจะหายากเรามาศึกษามาพิจารณาด้วยกัน ช้าๆชัดๆละเอียดละเอียด มาศึกษามาพิจารณาด้วยกันช้าๆชัดๆเป็นพระของหลวงปู่ดู่วัดสแก พิมพ์นางกวักเรามาศึกษา พิจารณาด้วยกันช้าๆชัดๆเนื้อหามวลสารเป็นยังไงพิจารณา ด้วยตัวเองช้าๆชัดๆเป็นพระของหลวงปู่ดู่วัดสแก ศึกษาด้วยกันพิจารณาด้วยกัน ดูช้าๆดูชัดๆเป็นพระ พิมพ์นางกวักของหลวงปู่ดู่วัดสแก ศึกษาพิจารณาด้วยกันช้าๆชัดๆเป็นพระของหลวงปู่ดู่วัดสแกพิมพ์ทรง เม็ดพระธาตุที่ขึ้นเหมือนกับลูกอม ศึกษากัน ผิวพระหรืออะไรธรรมชาติของพระของหลวงปู่ดู่วัดสแก พิจารณาละเอียดละเอียดศึกษาด้วยกัน แล้วมาดูด้านหลังมาศึกษาพิจารณา ละเอียดละเอียดเป็นพระของหลวงปู่ดู่วัดสแกพิมพ์นางกวัก เรามาศึกษามาพิจารณาด้วยกันด้านหลังธรรมชาติด้านหลังของพระหลวงปู่ดู่วัดสแก ศึกษาพิจารณาด้วยกันช้าๆชัดๆเป็นพระของหลวงปู่ดู่วัดสแกพิจารณา ละเอียดละเอียดช้าๆชัดๆนั่นพระของหลวงปู่ดู่วัดสแกศึกษาพิจารณาด้วยกัน ช้าๆชัดๆละเอียดละเอียด เป็นพระของหลวงปู่ดู่วัดสแกพิจารณาด้วยกันช้าๆชัดๆละเอียดละเอียด ด้านหลังพระหลวงปู่ดู่วัดสแกเนื้อปูนซีเมนต์ขาวผสมผงพุทธคุณ ด้านหลังของพระพิมพ์นางกวักของหลวงปู่ดู่วัดสแก พิจารณาละเอียดละเอียดช้าๆชัดๆศึกษาด้วยกัน พิจารณาด้วยกันเป็นพระของหลวงปู่ดู่วัดสแก พิมพ์นางกวัก ศึกษาพิจารณาด้วยกัน ช้าๆชัดๆเป็นยังไงศึกษาพิจารณาละเอียดละเอียด เป็นพระของหลวงปู่ดู่วัดสแกพิมพ์นางกวัก ศึกษาพิจารณาด้วยกันช้าๆชัดๆเป็นยังไง เป็นพระของหลวงปู่ดู่วัดสแก พิมพ์นางกวักด้านหลัง เรามาดูเรามาศึกษาด้วยกันพิจารณาด้วยกัน ช้าๆชัดๆละเอียดละเอียด ดูกันช้าๆดูกันชัดๆละเอียดละเอียด พระของหลวงปู่ดู่วัดสะแกพิมพ์นางกวัก ถือว่าเป็นพระยุคต้นๆนี่เป็นพระแช่น้ำชามา เรามาดูเรามาศึกษา พระพวกนี้ค่อนข้างจะหายากที่เขาพูดกันบอกว่าเล่นตามมาตรฐานถ้าของมีน้อย หลวงปู่ยุคแรกๆท่านแจกไปหมดอย่างนี้ เรามาดูมาศึกษากัน พิจารณาละเอียดแบบนี้ถือว่าเป็นมาตรฐานไหม ลองถามตัวเองดูที่เขาบอกว่าแท้มาตรฐานสากล พระมีไม่กี่องค์ เอาอะไรมาเป็นมาตรฐาน เรามาศึกษามาพิจารณาด้วยกัน ดูขอบ เป็นยังไงดูช้าๆดูชัดๆพิจารณาละเอียดละเอียด ขอบพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแกพิมพ์นางกวัก เรามาศึกษามาพิจารณาด้วยกันช้าๆชัดๆขยายใหญ่ๆดูกัน ละเอียดละเอียดช้าๆชัดๆพิจารณาละเอียดละเอียด เป็นพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแกเป็นขอบพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแกเรามาศึกษาพิจารณาด้วยกัน ช้าๆชัดๆเรามาศึกษามาพิจารณาพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแก ศึกษาด้วยกันช้าๆชัดๆพิจารณาละเอียดละเอียด ขอบพระของ พระของหลวงปู่ดู่วัดสะแกเรามาศึกษาพิจารณาด้วยกัน รอยตะไบรอยอะไรต่างๆ เป็นพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแกพิมพ์นางกวักเรามาดูขอบมาอะไร เรามาดูเรามาศึกษาเราจะมองเห็น พระธาตุที่ขึ้นบนพระเรามาดูเรามาศึกษาขอบพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแกพิมพ์นางกวัก ศึกษาพิจารณาด้วยกันช้าๆชัดๆละเอียดละเอียดอย่างนี้ ศึกษาด้วยกันพิจารณาด้วยกันช้าๆชัดๆขอบพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแกพิมพ์นางกวัก เรามาศึกษาพิจารณาด้วยกัน ช้าๆชัดๆอย่างนี้ ศึกษาด้วยกันละเอียดละเอียด พิจารณาด้วยกันช้าๆชัดๆนี่เป็นขอบพระของ หลวงปู่ดู่วัดสะแกพิมพ์นางกวัก เรามาขยายดูพิจารณาด้วยกันช้าๆชัดๆเป็นพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแกพิมพ์นางกวัก เรามาศึกษาพิจารณาด้วยกันช้าๆชัดๆ ขอบพระพิมพ์นางกวักของหลวงปู่ดู่วัดสะแก ศึกษาพิจารณาด้วยกันช้าๆชัดๆละเอียดละเอียดเรามาดูเรามาศึกษาด้วยกัน ช้าๆชัดๆพระขอบพระหลวงปู่ดู่วัดสะแกพิมพ์นางกวัก เรามาดูเรามาศึกษาพิจารณาด้วยกันช้าๆชัดๆพิจารณาด้วยตัวเอง เป็นพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแกเป็นขอบพระ ศึกษาพิจารณาด้วยกันช้าๆชัดๆละเอียดละเอียดเป็นพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแกพิมพ์นางกวัก ศึกษาพิจารณาด้วยกันช้าๆชัดๆละเอียดละเอียดอย่างนี้